โอเคเรียบร้อยนะคะทีนี้เรามาดูสำหรับคนที่นะพอผลสอบออกมาแล้วไม่ผ่านนะคะสำหรับวิชาชีพครูซึ่งว่าวิชาเอกทุกคนทำได้แน่นอนเนื่องจากมันเป็นวิชาที่วิชาเอกของตัวเองนะคะแล้วก็เราจะคุ้นชินกับเนื้อหาแล้วก็เราใช้สอนนักเรียนอยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นทบทวนได้ใช้เวลาไม่นานแต่สำหรับวิชาชีพครูคนที่ยังสอบไม่ผ่านนะคะหลังจากสามสิบ เวลาจะสอบวิชาเอกเสร็จทุกคนก็จะต้องไปลุยต่อนะคะสำหรับวิชาชีพครูเนาะขอให้คุณครูใช้เวลาในการเตรียมตัวสอบเนี่ยสามเดือนนะก็คือต้นกันยานะต้นกันยานะคะต้นกันยานะคะ ก็คือพอสอบสามสิบเสร็จปุ๊บ เริ่มอ่านสำหรับวิชาชีพครูเลยนะสามเดือนนะคะกันยาตุลาพฤศจิกานะคะขอใช้เวลาสามเดือนในการเตรียมตัวสอบสำหรับวิชาชีพครูนะคะ ทีนี้หลายคนถามมาว่าเปิดติวเมื่อไหร่ในคอร์สนะปีนี้จะเปลี่ยนการติวใหม่นะเนื่องจากว่า ดูวิเคราะห์จากรอบที่แล้วเนี่ย ข้อสอบเก่าถ้ากรณีเป็นระบบกระดาษข้อสอบเขาอาจจะออกฉีกแนวจากข้อสอบเก่าแล้วก็หลายคนเนี่ยฝึกข้อสอบเชื่อว่าเยอะมากแล้ว สามพัน ข้อใครที่ผ่าน สามพัน ข้อทุกคนผ่านข้อสอบมาเยอะแต่ ยังมีจุดที่บางคนอาจจะไม่ได้ไปเน้นเนื้อหานะพอเราไม่ได้เน้นเนื้อหาปุ๊บพอโจทย์ออกฉีกจากข้อสอบเก่าเราก็จะทำไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นจากการที่วิเคราะห์สอบถามสมาชิกแล้วก็จากที่ฟังรีวิวต่างๆมาเนี่ย คิดว่าเนื้อหาก็ยังคงเป็นประเด็นที่สำคัญนะเพราะว่าถ้าหากข้อสอบออกต่างจากข้อสอบเก่า เราก็จะเขาเรียกว่าอะไรนะ ถ้าข้อสอบออกต่างจากข้อสอบเก่าเราจะได้มีพื้นฐานในการทำเนาะ ทีนี้นะคะทีนี้ ก็ จะมาพูดคุยว่าในแต่ละบทในแต่ละเรื่องคุณครูจะต้องเน้นตรงไหนบ้างนะคะสำหรับใครที่ยังไม่ได้เข้าติวในคอร์สนะคะก็คือสมาชิกใหม่ นะทุกคนยังไม่ได้ผ่านข้อสอบ สามพัน ข้อมานะคะข้อสอบ สามพัน ข้อนี้เป็น ข้อสอบที่วิเคราะห์มาจากข้อสอบที่เคยออกข้อสอบจริงเชื่อว่าหลายคนมองว่า สามพัน ข้อ เยอะไปอ่ะ แล้วก็กลัวจะใช้เวลานานแต่ว่าในกลุ่มได้สรุปไว้ให้เรียบร้อยแล้วคุณครูสามารถไปลองฝึกนะลองจับเวลาทำข้อสอบทำเป็นข้อสอบออนไลน์ได้เลยนะคะมีข้อเฉลยละเอียดให้นะเพราะฉะนั้นใช้เป็นแนวทางได้นะเอ่อ พอคุณครูผ่าน สามพัน ข้อนี้เสร็จปุ๊บ ให้ไปเน้นเนื้อหานะอ่ะเดี๋ยวเขาจะดื่มน้ำสักครู่หนึ่ง อ่าขออนุญาตดื่มน้ำสักครู่หนึ่ง ทีนี้นะคะทีนี้ มาดูนะคะสำหรับสมาชิกใหม่ที่ยังไม่รู้ว่าจะเริ่มจากตรงไหนหรือคนที่ ครบเทอมสามแล้วนะพร้อมที่จะเตรียมตัวสอบแล้วนะคะไม่รู้จะเริ่มต้นจากตรงไหนแล้วคนทักมาถามหลายคนมากว่าจะต้องเริ่มจากตรงไหนนะแล้วก็น้ำจะบอกย้ำเสมอว่าให้ข้อสอบก่อนค่ะ นะข้อสอบก่อนพอข้อสอบปุ๊บแล้วค่อยกลับไปดูเนื้อหานะคะทีนี้นะคะ คุณครูจะต้องอ่านอะไรบ้างคุณครูวางแผนไว้เลยสามเดือนนี้คุณครูจะต้องอ่านอะไรบ้างในคอร์สเนี่ยได้ลงเป็นตารางให้นะคะลงเป็นตารางการอ่านหนังสือให้ลงเป็นเรื่องที่คุณครูต้องอ่านสอบให้นะคุณครูไปอ่านตามได้เลยนะแต่ใครที่เข้ามานะใครที่ยังอยู่ในกลุ่มสี่ปีหกเจ็ดนะยังไม่กลุ่มอยู่ในกลุ่ม สามพัน ข้อ นะใครที่เข้ามาในกลุ่ม สามพัน ข้อให้เริ่มจากอ่านรอบหนึ่งกันยาก่อนนะคะมีล่าสุดเดี๋ยวจะเริ่มติวหนึ่งกันยานี้โอ้ยครบหนึ่งปีพอดีเลยนะเริ่มติวหนึ่งกันยา เวลาผ่านไปเร็วมากหนึ่งปีนะคะ อยากให้เดี๋ยวหนึ่งกันยาจะเริ่มติวข้อสอบที่เคยออกข้อสอบจริงตอนรอบยี่สิบเอ็ดมิถุนายนนะเราจะมาเริ่มติววันที่หนึ่งกันยายนนะหนึ่งกันยายนนะคะขอจะเริ่มติวหนึ่งกันยายนติวไปจนถึงวันสอบ อ่าปีที่แล้วสมาชิกแจ้งมาบอกว่าคุณคุณน้ำติวประมาณสิบวันก่อนสอบอ่านไม่ทันค่ะเดี๋ยวปีปีปีนี้จะติวให้เร็วอาจจะเป็นหนึ่งเดือนนะคะก็คือเริ่มประมาณตุลาเลยนะก็คือติวเข้มไปเลยนะคะอ่า ทีนี้ก็ให้คุณเริ่มจากข้อสอบรอบวันที่หนึ่งกันยายนก่อนนะแล้วก็ สามสิบเอ็ดสิงหาสิบแปด สิบเจ็ดนะคะกุมภาไปเรื่อยๆนะอันนี้ยังคงใช้ได้นะยังคงใช้ได้อยู่นะคะ ทีนี้ก็ ตัวนี้อ่าพออ่านไปถึงสิบหกธันวาเสร็จปุ๊บก็อันนี้จะเป็นรวมเลยห้าร้อยข้อนะคะไฟล์ตัวเนี้ยรวมห้าร้อยข้อเวลาส่งเอกสารให้ทุกคนเนี่ยก็จะส่งเป็นไรเลยนะเป็นไรเลยทุกคนไม่ต้องไปหายากยุ่งยากนะคะ มันจะเป็นไรรวมคู่กับกลุ่มนะคะคุณครูก็กดที่ปุ่มแนะนำนะพอเข้าไปในกลุ่มกดที่ปุ่มแนะนำปุ๊บ แล้วก็เข้าติวนะคะก็จะวางลิงก์ไว้บนใน YouTube นะเพราะว่า คือเราจะไลฟ์สดก่อนใช่ไหมคะแล้วก็บันทึกคลิปใน YouTube ถ้าในไลฟ์สดถูกลบคุณครูก็ไปกดลิงก์ YouTube ซึ่งทุกอย่างจะแปะไว้ที่ปุ่มแนะนำหมดเลยติวอย่างหนักมากใช้เวลาประมาณ ปีหนึ่งอะรอบที่แล้วใช่ไหมหนึ่งปีสามพันข้อเลยนะคะก็คือติวหลายชั่วโมงอยู่เหมือนกันนะอันนี้จะเป็นชุดนี้จะเป็นเฉลยละเอียดให้แล้วห้าร้อยข้อนะคุณครู ฝึกทำข้อสอบพร้อมจับเวลาแล้วก็ อ่าไปดูเฉลยละเอียดนะ ไปดูเฉลยละเอียดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นพอเสร็จปุ๊บนะสำคัญมาก ตอนนี้นี่คือกำลังบอก step เลยนะทำข้อสอบแต่ละรอบที่ผ่านมาแต่มันต่างกันยังไง การที่เราทำข้อสอบแต่ละรอบเนี่ยมันจะผสมปนเปกันอ่ะอย่างเช่นปีเอ่อวันที่หนึ่งกันยารอบหนึ่งกันยารอบยี่สิบเอ็ดมิถุนาเนี่ย มีบทประมวลผลสิบข้อมีประกันคุณภาพสองข้อมี ศาสตร์การสอนยี่สิบมีจิตวิทยาสิบมันจะเป็นการผสมปนเปกันเราจะสะดวกในการที่จะทำเพื่อดูว่าบทไหนเราได้น้อยได้คะแนนมากเต็มหนึ่งร้อยข้อสอบทุกชุดจะจัดให้เป็นหนึ่งร้อยข้อหมดเลยนะคะคุณครูสามารถ ไปฝึกทำนะจับเวลาได้เลยเป็นชุดหนึ่งร้อยข้อนะคะ ทีนี้พอเราทำรวมหมดแบบนั้นแล้วปุ๊บ เรามาทำแยกตามบทนะแยกตามบทนะคะ เพราะว่าอะไรอันนี้ต้องขอบอกเลยทั้งสอบใบประกอบแล้วก็สอบครูผู้ช่วยนะใครได้ทำแบบแยกตามบทคือมันได้ผลมากๆจริงๆเพราะว่ามันเป็นการทำในเรื่องใกล้เคียงกันเรื่องบทเดียวกันนะสำคัญมากเพราะอะไรเพราะ เราจะได้รู้ว่าบทนี้เราเข้าใจทุกประเด็นไหมตรงนี้เราสามารถเชื่อมโยงกันได้ไหมแล้วพอเราฝึกชำนาญว่าอ๋อประกันคุณภาพมันออกอะไรบ้างเราจะรู้สโคปในการที่จะออกว่าออกเรื่องอะไรบ้างนะเราจะได้พลิกแพลงได้เราจะได้รู้เอ้ยประกันอะไรบ้างนะมีตั้งแต่ภายในภายนอกมีการประเมินภายนอกสถานศึกษานะการเป็นผู้บริหารแล้วก็บริหารจัดการประกันคุณภาพแตกต่างกันยังไงนี่คือสิ่งที่เราจะได้รับหากเราทำข้อสอบแยกตามบทเป็นกลุ่มเดียวที่มันมีข้อสอบแยกตามบทให้นะเป็นชุดเลยข้อให้ข้อสอบในกลุ่มเยอะมากจริงๆถ้าคุณฝึกเยอะๆช่วยได้นะคะแต่ว่าหลายคนอบอกว่าเออเสียดายเพิ่งมา ฝึกทำตอนใกล้จะสอบแล้วทำให้แบบ ใช้เวลาไม่เต็มที่ทีนี้สามเดือนครูวางแผนเลยนะคะต่อไป พอประกันคุณภาพเสร็จก็จะเป็นบท หลักสูตรศาสตร์การสอนเทคโนโลยีดิจิทัลอันนี้หลายข้อเหมือนกันสองสามร้อยคือข้อสอบเป็นบทอะน้ำแยกให้แบบสองสามร้อยข้อขึ้นอะคือคุณครูจะได้ฝึกแบบบทนี้ออกอะไรบ้าง แล้วจะได้ดูเลยว่าอ๋อหลักสูตรเฉพาะหลักสูตรก็คือเป็นร้อยอะเยอะมากบทหลักสูตรมันเยอะอะศาสตร์การสอนนี่คือคูณยี่สิบไปเลยนะเทคโนโลยีดิจิตอลอีกนะคะเราจะได้แม่นๆไปเลยว่าอ๋อหลักสูตรมันก็ออกอยู่แค่เนี้ยพัฒนาหลักสูตรนะคะ ขั้นตอนการพัฒนาหลักสูตรการทำหลักสูตรท้องถิ่นหลักสูตรสถานศึกษาถ้าเราเป็นผู้บริหารเราจะปรับหลักสูตรยังไงนี่คือสิ่งที่มันออกในข้อสอบนะคะข้อสำคัญคือเราต้องฝึกข้อสอบตามบทให้แม่นๆ แต่ถ้าจะให้แนะนำจริงๆอยากให้ทำตามบทก่อนแล้วค่อยไปแต่ละรอบเพราะว่าเราจะได้แม่นบทนี้ปุ๊บอ่ะพอเราได้แม่นทุกบทปุ๊บเราได้เป็นข้อสอบแต่ละรอบได้เหมือนกันคุณครูสามารถวางแผนเลยใครถนัดที่จะเป็นตามบทก่อนแล้วก็ค่อยไปเป็นแต่ละรอบก็ได้หรือใครถนัดแต่ละรอบก่อนแล้วก็ค่อยมาตามบทก็ได้แต่อยากให้อ่านตามสเต็ปนี้นะต่อไปบทนี้ก็คือ เกือบเกือบห้าร้อยนะเกือบเกือบห้าร้อยข้อสี่ร้อยประมาณสี่ร้อยข้อ ฉ่ำมากบทจิตวิทยานะคะโอ้ยคือฉ่ำสถานการณ์ฉ่ำฉ่ำสี่ร้อยข้อจริงๆเป็นสถานการณ์หมดเลยไม่มีความจำเลยนะคะคุณครูจะได้ไปดูว่าที่ผ่านมาเนี่ยเขาออกบทเรื่องอะไรบ้างนะจิตวิทยาออกเรื่องอะไรบ้างนะเดี๋ยวจะพูดให้ฟังอีกลึกอีกทีนึงว่ารอบล่าสุดที่ผ่านมาเนี่ย ออกเรื่องอะไรนะคะอันนี้คือบทจิตวิทยานะคะแล้วก็ให้คุณไปฝึกข้อสอบบริบทโลกอันนี้หลายคนได้คะแนนน้อยนะพอคะแนนออกมาเขาบอกว่า ด้านการเปลี่ยนแปลงบริบทโลกหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอหลายคนได้น้อยนะอาจจะเป็นเพราะว่า ข้อสอบประมาณว่า เราคิดว่าข้อนี้ถูกแต่ คน ออกข้อสอบไม่ได้อยากให้ตอบข้อนี้ก็เลยทำให้คนได้บทนี้น้อยกันนะคะ ต่อไป ก็คือกิจการวิจัยการวิจัยออกตามตัวอยู่แล้วคือ ให้ปัญหาให้สถานการณ์มาแล้วก็ให้เราตั้งปัญหาการวิจัยออกแบบการวิจัยเพื่อแก้ปัญหาผู้เรียนนะคะ ต่อไป อืม บทการวัดประเมินผลอ่าบทการวัดประเมินผลนะคะ อ่าบทการวัดประเมินผลก็เป็นบทที่เก็บคะแนนสำคัญส่วนใหญ่ก็เป็นตารางคะแนนตารางการวิเคราะห์คะแนนเนาะ แล้วก็ เป็นข้อสอบรวมนะคะแล้วก็ฝึกให้ครบ สามพัน ข้อนี่เป็นแนวทางนะใครที่จะใช้เตรียมตรวจสอบนะคะแล้วก็ฝึกข้อสอบออนไลน์ทุกชุดพร้อมจับเวลาเนาะฝึกข้อสอบออนไลน์ทุกชุดพร้อมจับเวลาได้เลยนะคะ ต่อไปอ่า โอเคทีนี้พอทุกคนตอนนี้ทุกคนผ่านข้อสอบ สามพัน ข้อเสร็จใช่ไหมคะทุกคนก็มาสรุปประเด็นว่าประเด็นวัดประเมินผลออกอะไรบ้างประเด็นวิจัยออกอะไรบ้างประเด็นหลักสูตรออกอะไรบ้างประเด็นศาสตร์การสอนออกอะไรบ้างนะคะเราจะได้ อ่านเนื้อหาตามนี้ แล้วก็จะได้เอาเป็นเขาเรียกว่า ไว้ไปอ่านก่อนสอบได้นะคะ เพราะว่า เราจะจำไม่ได้มันเยอะใช่ไหมคะ ทีนี้นะคะ พอทุกคนผ่านข้อสอบ สามพัน ข้อเสร็จนะคะ ก็ให้ทุกคนเนี่ยมา อ่านเนื้อหา ปีนี้นะจะติวเนื้อหาใหม่หมดเลยนะ จะติวเนื้อหาใหม่หมดเลย เปลี่ยนเนื้อหาใหม่หมดเลย เพราะว่า เราเขาเรียกว่าไงนะ ข้อสอบมันหลายปีผ่านไปแล้วเนี่ย เนื้อหาอะไรเขาก็จะอัปเดตให้เป็นปัจจุบัน แล้วก็สอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงสภาพนักเรียนสังคมเศรษฐกิจ ก็เลยจะ สอนเนื้อหาใหม่นะคะ สอนเนื้อหาใหม่ แล้วก็จะสอนไปพร้อมๆกับฝึกข้อสอบเลยนะคะ ก็คือจะเริ่ม หนึ่งกันยายนก็คือจะเริ่มติวเนื้อหาใหม่ชีตเอกสารเนี่ยให้คุณครู ตอนนี้สามารถโหลดอันเดิมอ่านก่อนได้ มันก็คือคล้ายๆกันเพียงแต่ว่าอาจจะเพิ่มเติมบทที่เคยออกสอบหรือเรื่องสำคัญที่เคยออกสอบตอนรอบ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนขึ้นนะคะ อ่า แล้วก็วัดประเมินผลบริบทโลก วิสัยประกันนะคะ อ่า พิเศษสำหรับคอร์ส สามพัน ข้อเนี่ย ก็คือจะเป็นกลุ่มสมาชิกเดิมก็คือไม่ต้องสมัครเพิ่มแล้วนะคะ ใครที่รออยู่ในกลุ่ม สามพัน ข้อเนี่ย ก็คือให้ทบทวนข้อสอบให้ครบ สามพัน ข้อก่อน แล้วก็เดี๋ยวเรามาติวเนื้อหาใหม่พร้อมกันเดือนกันยายนนะคะ ทีนี้นะคะ พอเราฝึกข้อสอบนะอ่านเนื้อหาแล้วเราก็จะลองฝึกทำข้อสอบด้วยตัวเอง นะคะจากเวลารอบนี้เป็นรอบอิเล็กทรอนิกส์สำคัญ ข้อสอบออนไลน์สำคัญ รอบกระดาษกับรอบอิเล็กทรอนิกส์ข้อสอบไม่เหมือนนะออนไลน์เนี่ยข้อสอบจะ คล้ายๆกับที่เคยออกสอบแต่ว่ารอบกระดาษข้อสอบจะแตกต่างจะยากกว่านะคะ เพราะฉะนั้นแนวทาง สามพัน ข้อเนี่ยสามารถช่วยได้ตอนข้อสอบอิเล็กทรอนิกส์นะคะ ข้อสอบอิเล็กทรอนิกส์เนาะ ข้อสอบอิเล็กทรอนิกส์เขาจะออกระดับความยากให้น้อยกว่า ข้อสอบกระดาษเพราะว่าอะไรเพราะอิเล็กทรอนิกส์มันจะเป็นข้อจำกัดด้านเวลามันจะเป็นข้อจำกัดเกี่ยวกับหลายๆอย่างความสะดวกในการอ่านด้วยข้อสอบอิเล็กทรอนิกส์มันก็เลยจะง่ายกว่าข้อสอบแบบกระดาษนะคะ ต่อไปเราก็จะอ่านเพิ่มเติมด้วยตนเองในเอกสารหรือว่าเรื่องที่เรา ได้คะแนนน้อยหรือว่านอกจากนั้นนะคะ พอเราอ่านเนื้อหาเสร็จเราก็ตั้งคำถามเช่นเราเจอนักเรียนแบบนี้จะแก้ยังไงปัญหานักเรียนเป็นปัญหาแบบนี้แก้ยังไงแล้วก็จดเพิ่มเติมนะคะ จากนั้นบันทึกความก้าวหน้านะคะ บันทึกเรื่องที่อ่านเนาะบันทึกเรื่องที่อ่านนะคะ แล้วก็สรุปเนื้อหานะคะสรุปเนื้อหาด้วยตัวเอง ทุกครั้งที่คุณครูอ่านให้ครูสรุปเลย เพราะว่าอะไร เพราะว่าเราจะได้ล่นระยะเวลานะคะในการที่เราจะมาอ่านอีกรอบหนึ่งเนาะ อันนี้ก็คือแนวทางในการเตรียมตรวจสอบนะคะ เดี๋ยว วันนี้พูดคร่าวๆประมาณนี้ก่อนนะคะ ว่าคุณครูจะต้องอ่านอะไรบ้าง เดี๋ยว พรุ่งนี้นะพรุ่งนี้น่าจะวันนี้ห้าทุ่มเดี๋ยวอยากจะพูดแบบละเอียดเลยว่า แต่ละบท แต่ละบทต้องอ่านอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาคุยกันพรุ่งนี้นะหน้าเพจอย่าลืมนะคะวันนี้อุ่นเครื่องพูดคุยก่อนเนาะ พรุ่งนี้เราจะมาเจาะเน้นเลยว่าจิตวิทยาออกอะไรบ้างนะคะ อ่านอะไรบ้าง ออกอะไรบ้างไม่สำคัญเท่าต้องอ่านอะไรบ้าง เป็นเบสิกว่าพื้นฐานบทจิตวิทยาคุณครูจะต้องรู้เกี่ยวกับอะไรบ้างที่ออกสอบเป็นประจำนะคะ แล้วก็พูดคุยพิเศษมากๆสำหรับ รอบนี้ keyword ที่สำคัญที่จะผ่านคือจะต้อง ดูว่าตอนรอบ ยี่สิบเอ็ด มิถุนาเนี่ยเขาออกเรื่องอะไรนะเนื้อหาเรื่องอะไร เราจะได้เป็นเน้นเนื้อหาตรงนั้นแล้วเพื่อที่จะเตรียมตัวที่จะสอบพฤศจิกายนนี้ยึดปัจจุบันเลยก็คือรอบ ยี่สิบเอ็ด นะซึ่งนั้นก็ได้สรุปข้อสอบประเด็นสำคัญที่เคยออกสอบในรอบ ยี่สิบเอ็ด มิถุนาไว้แล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาพูดคุยกันว่าบทจิตวิทยาคุณต้องอ่านอันนี้นะ บทวัดประเมินผลมันออกอันนี้นะ บทประกันคุณภาพคุณต้องเน้นตรงนี้นะนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาพูดคุยกันนะวันนี้คร่าวๆก่อนเนื่องจากว่า มาดึกแล้วกว่าจะแบบวางแผนกว่าจะติวเขาเรียกว่าอะไรนะกว่าจะวางระบบติวได้เพราะว่าเปลี่ยนคอมพิวเตอร์ใหม่จากคอมพิวเตอร์พังนะแล้วก็การติดตั้งการลงโปรแกรมมันก็เลยช้านิดนึงทำให้มาช้าเนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราเจอกันเร็วหน่อยนะเดี๋ยวเดี๋ยวสักประมาณสองทุ่มทุ่มครึ่งสองทุ่มนะเรามาเจอกันหน้าเพจเราจะมาพูดคุยว่าแต่ละบทครูต้องเน้นอะไรบ้างเนาะเดี๋ยววันนี้นะก็ขอลาไปก่อนนะเดี๋ยวมาเจอพรุ่งนี้นะคะสวัสดีค่ะ